อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันที่ หก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา แปดโมงสิบห้า นาทีนะครับตัววันนี้ก็มายืนอยู่รอบๆ <laughs> รอบตัวมีแต่ไม้ปี๊บต้นใหญ่ นี่ให้เห็นหลังไม้เลยต้นมันใหญ่มาก อันนี้ชุดที่สิบเอ็ด ดูสิ ต้นใหญ่จริงนะ นะครับนี่ อันนี้ชุดที่สิบสาม ดูดิ แต่ละต้นใหญ่มากครับ คุ้มค่าคุ้มราคาครับ นี่ชุดที่สิบสาม นะครับ สวยมากนะครับ สามต้นพันค่าส่งก็ร้อยเดียว ต้นเดียวห้าร้อยนะครับ ค่าส่งแปดสิบนี่ ดอกบานแล้วเห็นไหม แดงกุหลาบดอกใหญ่ตัวเนี้ย สวยจริงๆ ต้นเบอเริ่มเลย ต้นเดียวใครจะเอาขอห้าร้อยนะครับ ค่าส่งแปดสิบ ใครสั่งเป็นชุดก็ขอพันบาท ค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับ ก็ใครที่ดูคลิปบางโตใน Facebook อะครับ มันจะมีคำว่าเพิ่มเติมอะครับ ใน Facebook มันเป็นคลิปสั้นเนอะ มันลงคลิปยาวไม่ได้นะครับ เนี่ยมีคำว่าเพิ่มเติม กดเข้าไปที่คำว่าเพิ่มเติมอะครับ มันจะเป็นลิงก์ที่พาไป YouTube ครับ มันจะเป็นลิงก์ที่พาไป YouTube ก็ไปดูคลิปเต็มใน YouTube ได้เลยครับ กดเข้าไปเลยครับ ตัวหนังสือสีน้ำเงินที่เป็นมีคำว่าเพิ่มเติมแล้วมันเป็นลิงก์ใน YouTube อะครับ กดเข้าไปเลยจะพาเข้าไปดูคลิปเต็มนะครับ เห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับ บางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็น สั่งต้นไม้ก็ในช่องคอมเมนต์เลยครับ ไลน์ at Little Garden ข้างล่างนะครับ บางโตแปะ แปะไอ้ร้านบางโตออนไลน์ไว้ แล้วก็แปะไอ้ที่บางโตลงคลิปเต็มในแต่ละวันไว้ในช่องคอมเมนต์ในในใต้คลิปเนี่ยครับ ดูได้เลย ดูคลิปเต็มในนั้นก็ได้ ไปสั่งต้นไม้ก็ลงไปในช่องคอมเมนต์นะครับ ไลน์ at Little Garden น่ะ สั่งต้นไม้ตรงนั้นมันสะดวก แชทบางโตมันไม่ค่อยเด้งนะครับ ในนั้นมันเป็นร้านโดยเฉพาะมันเก็บข้อมูลได้ นี่ชุดที่สิบเก้า ดอกตัวนี้สวยลูกไม้สวยมาก นี่ขาวดอกใหญ่นะครับ และอันนี้น่าจะเป็นเนื้อนวลหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ ดอกมันจะใหญ่มากเลยเนี่ย เมื่อวานบางโตเด็ดออกไปแล้ว ดอกมันเขาเรียกอะไรนะ ดอกมันแดดแรงมันมันไหม้อะมันบานไม่ไหวนะครับ อันนี้สวยดูต้นดิมันเริ่มเลย ชุดที่สิบเก้าครับก็ขายสามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับ นี่ชุดที่สิบเก้า สิบสามเนาะ อันนี้ให้ดูหลังไม้ก่อน อันนี้ชุดที่สิบสองใช่ไหมนี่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 แดงดอกใหญ่ โอ้โห ดอกมันเริ่มเลยนี่แดงดอกใหญ่นะ แดงดอกใหญ่ตัวนี้ แล้วก็มีลูกไม้ตัวนี้นะครับ นี่ชุดที่สิบสาม อันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อนวลนะ เนื้อนวลหรือลูกไม้เนี่ยเดี๋ยวผมตัวดูแป๊บ อ๋อ เป็นลูกไม้ตัวนี้นะครับ อันเนี้ย อันเนี้ยเป็นไม้เก่าที่แบบมันไม่มีละ ไม่มีใครตั้งชื่อด้วย แล้วก็อันนี้ อันนี้ชุดที่สิบสองนะนี่ สวยๆใหญ่ๆเลย เนี่ย สิบสามสิบเก้าสิบสองนี่สิบเอ็ด ชุดเดียวก็พันบาทค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับสามชุดขอสองพันห้าค่าส่งขอร้อยเดียว แดงอุดมทรัพย์นี่อันนี้สวย สวยเนาะไม้นานแล้วไม้เก่าแล้วไม่ได้ตั้งชื่อนี่ เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองสวย นะครับส่วนใครจะเอา ไม่ไม้ตอลีลาเล่นลากทรงสวยไหมอันนี้ดอกตัว ชมพูบานเย็นสวยๆเนี่ย นี่สวยมากเลยนะครับอันนี้ขอเจ็ดร้อยนะ นะครับมันรายละเอียดมันสูง นะครับแล้วก็เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองนี่โคตรใหญ่ โอ้โหใหญ่จัด ไอ้ต้นนั้นนะชิดซ้ายไปเลยนี่เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองนี่เจ็ดร้อยแล้วก็ต้นนี้ไม้ตอลีลาเล่นรากสวยๆมีรากอากาศนี่ดอกตัวนี้ นี่ต้นเบอร์เริ่มเลยนะครับนี่ที่นี่เขาขอเจ็ดร้อย สามต้นขอพันห้าใครจะเอาทักมา นี่ชุดที่สิบสี่ สวยเวอร์วังอลังการนี่ชุดที่สิบสี่ตัวม่วงตัวนี้นี่ดูนี่ก็ม่วงนะนี่ระฆังทอง สวยไหมชุดที่สิบสี่ สามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยใครรับสามชุดขอสองพันห้า นะครับค่าส่งก็ขอร้อยเดียว สิบห้านี่สิบห้าเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองยังไงดอกบานแล้วสวยไหม ตัวถึงบอกตัวนี้สวยจริงๆนะครับบางตัวเรียกชื่อไม่ค่อยถูกหรอกเนี่ย เนี่ยมันเป็นไม้ที่มีอยู่นิดเดียวอ่ะมีกิ่งก็ทำไม่มีกิ่งก็ไม่ทำไม่มีใครเขาตั้งชื่อหรอก มันมันมีมันมีคนตั้งชื่อแต่มันมันไม่ได้ใช้เป็นทางการเพราะว่ามันน้อยมากอ่ะมันออกมาเดี๋ยวก็หายไป ชุดที่สิบห้าสวยเนี่ยกำลังออกเลยนี่ดูดิ สวยไหม นะครับม่วงศักดา นี่ชุดที่สิบห้า สิบหกนี่ นี่ตัวนี้มันกินขาดเลยนะสีมันจัดมากนะครับข้างในเป็นดำ กลีบดอกหนา นี่ดูต้นเบลิ่มเลย นี่ชุดที่สิบหกนี่อันนี้ก็สวย เป็นไงนี่นี่ก็ขาวสวย สิบเจ็ดนี่สิบเจ็ดนี่นี่นี่ดอกสวยมากนะครับ ไม้ปี๊บต้นละห้าร้อยค่าส่งแปดสิบสามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยนี่ นี่สวยนี่ สวยนี่พลอยชมพู สิบเจ็ด สิบแปด ระฆังทอง ตัวแดงดอกใหญ่ แล้วก็แสงจันทร์นี่สิบแปดสวยมากนะครับไม้ปี๊บ ชุดละพันค่าส่งชุดละร้อยนะครับเออสามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยต้นเดียวห้าร้อยค่าส่งแปดสิบ รับสามชุดขอสองพันห้าค่าส่งหนึ่งร้อย อันนี้ขอบคุณพี่วันชัยมากเลยครับรับไปแล้วนี่ก็รับไปแล้ว ตรงนี้ ลูกค้าก็รับไปแล้วตรงนี้ เนี่ยต้นที่ห้าสิบสี่อ่ะเป็น เป็นแดงอุดมทรัพย์ตอฮอลแลนด์นะดอกมันกำลังจะมาโอ้ยดอกมาเต็มต้นเลยเนี่ย ต้นนี้ขอสองพันค่าส่งก็ เอามาร้อยหนึ่ง นะครับ ต้นที่ห้าสิบสี่เนี่ย เออ ใครจะเอา แล้วก็อันนี้นี่นี่อันนี้ก็สวยนะ นี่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  <coughs> นี่ต้นที่เจ็ดสิบสี่ตอยักษ์ที่มีนกมาไข่เนี่ยทำรังเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นห่อซับอันนี้เป็นห่อซับนี่ ใครจะเอาสองต้นเนี้ยขอแค่สามพัน เจ็ดสิบสี่กับห้าสิบสี่เนี่ยสองต้นเนี้ยใครจะเอาสองต้นเนี้ยขอแค่สามพัน เออเนี่ย ใครจะเอาไปได้เลยต้นเดียวขอสองพันนะ นี่ ใครจะเอาสองต้นเนี้ยขอแค่สามพันโอ้โหใหญ่มากใหญ่มากใหญ่เวอร์เนี่ย เนี่ยใครจะเอาสองต้นเนี้ยขอแค่สามพัน นะครับต้นเดียวสองพันสวย แล้วก็นี่ไม้ นี่ อันนี้ต้นละพันห้าโหดูมันใหญ่ดิ ต้นเจ็ดห้า ต้นเจ็ดหกใหญ่มากต้นเจ็ดแปดเนี่ยดูดิ ใหญ่มากใหญ่จัด นะครับนี่เจ็ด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 ดอกเริ่มมาแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงดอกสวยไหมดอกตัวนี้สวยมากนี่เจ็ดเจ็ด นะครับนี่ แล้วก็อันนี้โอ้ยเนี่ยบางตัวถึงไม่ค่อยอยากจะไปแกะมันพอแกะมันแล้วก็มันก็กลายเป็นไม้เสียไปเลยไงเราเห็นดอกก็จริงนะแต่ว่าเนี่ยพอถึงเวลาเหมือนกับว่าเราไปแบบบี้เขาแรงอ่ะแกะเขาให้เขาแบบ เราจะได้เห็นดอกชัดๆว่าสีอะไรไงแล้วตอนนั้นมันก็กลายเป็นว่าไม่บานเลยเสียไปเลยนี่เจ็ดเก้าสวยมากดูดิต้นบัลเริ่มเลย นะครับเนี่ย พวกนี้ก็ เอ่อ ต้นละพันห้าใช่ไหม สองต้นขอสองพันไป อืมสองต้นขอสองพันไป ค่าส่งก็เอามาร้อยเดียวโหต้นใหญ่ใหญ่มากนี่ แปดสิบ นี่มาเริ่มบานแล้วนะครับแดงสบายใจ สวย นะครับนี่แปดสิบสวยสวย นี่ นี่แดง พี อาร์ เพิ่มซับ แปดเอ็ดนี่ดูดิ ต้นละพันห้าสองต้นเอาไปสองพันไปเนี่ย สวยมากนี่ต้นนี้สวย เจ็ดเก้าสวยสวยอันนี้เป็นหูดอกบัลเริ่มเลยเนี่ยเจ็ดหก เจ็ดห้าเจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองเนาะ นะครับ ต้นละพันห้าสองต้นเอาไปสองพัน นะครับ สองสี่หกเอาเอาเวิร์กนี้นะสองสี่หกแปดแปดต้น สองพันสี่พันหกพันแปดพัน ใครจะเอาหมดเวิร์กเนี่ย ใครจะเอาหมดเวิร์กเนี่ย เนี่ย ใครจะเอาหมดเวิร์กเนี่ยมันมันมันต้นละพันห้าเนาะ ต้นละพันห้าสองต้น สองพันใช่ไหม สองพันสี่พันหกพันแปดพันใครจะเอาหมดเวิร์กเนี่ย ขอหกพันต้นละพันห้าใครจะเอาหมดเวิร์กเนี่ย แปดต้นขอหกพัน หมดเวิร์กนี่นะแล้วต้นแม่งขนาดนั้นน่ะคิดเอาแล้วกัน คุ้มไม่คุ้มอ่ะนะครับ ถ้าใครจะเอาแบบ นิดๆหน่อยๆก็ต้นละพันห้าสองต้นขอแค่สองพันลดไปเลยนะครับใครจะเอาหมดเวิร์กเนี่ยหมดเวิร์กเนี่ยบางตัวขอแค่หกพัน เออหมดเวิร์กเนี่ยนะขอแค่หกพันก็คิดเอาไปคำนวณเอาแล้วกันแปดต้นตกต้นเท่าไหร่ นะครับแปดพันค่าส่งมาให้บางโตสักสองร้อยพอมันเกินอยู่แล้วแหละ ต้นเดียวก็จะสองร้อยอยู่แล้วอันนี้ใครซื้อไม้ใหญ่ก็รู้ๆกันอยู่นะบางโตขอแค่นั้นแหละติดปลายนวม นะครับบางโตบอกบางโตค้าขายเงี้ยกำไรน้อยแต่ว่ามันได้ได้ลูกค้า ได้ลูกค้าแล้วก็ได้แบบซื้อขายกันนานๆนะครับมีอะไรก็คุยกันบางโตเลี้ยงต้นไม้อะ ถ้าเป็นพ่อค้าเต็มตัวมันทำไม่ได้หรอกมันเจ๊งมันจับจ่ายใช้สอยแล้วมันก็เจ๊งไปหมดอ่ะเพราะมันไม่พอใช้ แต่ว่าบางโตอาศัยว่าเออหมุนเอา นะครับหมุนเอามีกำไรนิดกำไรหน่อยแต่ลูกค้าซื้อต้นไม้บางโตตลอดไงแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆไม่เคยทิ้งบางโตเลยเพราะนั้นบางโตก็ เนี่ยมีใจก็ใส่เต็มที่อ่ะนะครับบางโตก็ไม่ได้ว่ามานั่งแบบว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้นะ ก็คือว่าใส่เต็มที่เลยใครซื้อเยอะบางโตลดให้เลยเนี่ยใครอยากได้แบบเอออยากได้เยอะหน่อยเนี่ยบางโตลดให้เลย ลดให้แบบคุ้มๆเลยเนี่ยแปดต้นต้นบะเล่งเลยเนี่ย ขอแค่หกพัน นะครับก็ต้นละเท่าไหร่ก็ไปคำนวณเอาค่าส่งขอสองร้อย เอาใครจะเอาสองต้นเนี้ยเอาไปสามพันไปเอาไปถูกๆเลยไปเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอ้ที่นกไข่เนี่ย เนี่ยเจ็ดสิบสี่กับเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ้ย เจ็ดสิบสี่กับห้าสิบสี่เนี่ยแดงอุดมทรัพย์ต้นนั้นแล้วก็อันนี้เป็น อะไรนะ เอ่อ หอทรัพย์เนี่ยสองต้นเนี้ยเอาไปสามพันไป เอาไปเลยค่าส่งก็เอามาสักร้อย อันนี้ลูกค้ารับแล้วอันนี้ลูกค้ารับแล้ว นะครับอันนี้ลูกค้ารับแล้วอันนี้ลูกค้ารับแล้วนะครับ อ่ามีต้นนี้ มีต้นนี้นี่ โอ้โหมันใหญ่เนาะ สองพันไอ้ห้าสิบหกทับหนึ่ง ห้าสิบหกทับหนึ่ง เอา เอ่อสองพันอันนี้สองพันห้านะเอาติดติดกันเนี่ยนะสองพันสองพันห้า เนี่ย สองพันสองพันห้าเป็นสี่พันห้า สี่พันห้า เอาใครจะเอาสองต้นนี้เอาไปสามพันไป อันนี้มีสี่สีในต้นเดียวนะเนี่ย สี่สีในต้นเดียว แล้วก็อันเนี้ยห้าสิบหกทับหนึ่งนี่อันนี้มีลูกไม้ดอกตัวนี้ เนี่ยสองต้นนี้เอาไปสามพันไปค่าส่งก็เอามาให้บางตัวสักร้อยหนึ่งสองต้นนี้นะ เอาไปสามพันไปขายถูกๆไปเลย นะครับ แล้วก็ต้นนี้ นี่ ห้าสิบเจ็ดนี่ก็สวยสวยมาก ขอสองพันค่าส่งก็ร้อยหนึ่ง นี่อันนี้จะบานแล้วเป็นไม้ดอกชั้นเดียวดอกสวยนะครับเนี่ยเป็น เนี่ยบานแรกๆก็ มันจะเป็นเหลืองอย่างนี้แล้วก็พอนั้นก่อนจะบานมันจะเป็นชมพูตัวนี้
เฉาก๊วยนมสดแก้วละยี่สิบห้าบาทมาลองชิมกันได้นะครับ
ข้างในเป็นขาวอมเหลืองนะเนี่ย กลีบดอกสวยเป็นไม้ลูกไม้ดอกชั้นเดียวนะห้าสิบสาม
น้ำเฉาก๊วยแท้แก้วละยี่สิบบาท น้ำเฉาก๊วยนมสดแก้วละยี่สิบห้าบาท
ต้นที่ห้าสิบสามเนี่ย
มาลองชิมกันได้นะครับ น้ำเฉาก๊วยแท้แก้วละยี่สิบบาท
เนี่ย สองต้นนี้ขอสองพันห้าเนี่ยต้นใหญ่ๆเลยสองต้นนี้ขอแค่สองพันห้า ใครจะเอาก็ทักมาสองต้นนี้นะต้นใหญ่ด้วยขอแค่สองพันห้า นะครับสองต้นนี้นะนะครับใครชอบต้นไหนก็ทักทายมาแล้วกันสองต้นนี้ขอสองพันห้า อันนู้นสองพันอันนี้ขอห้าร้อยแล้วกันนะครับสองต้นนี้ขอสองพันห้า ด้านนี้สี่สีในต้นเดียวนะครับ เดี๋ยวดอกไม่สวยเด็ดนี่อยู่ดอกนี่ แดงนี่อันนี้อีกสีหนึ่งนะ อันนี้ห่อซับนะครับนี่ ต้นที่หกสิบเจ็ดนี่ สวยมาก สี่สีในต้นเดียวขอแปดร้อย นะครับนี่แดงอุดมทรัพย์นี่ขอแปดร้อยค่าส่งก็ต้นละร้อย นี่ไงดอกเริ่มบานละ อุ้ยมีแมงผู้นี่ นี่สีเหลือง หกสิบสี่สามต้นนี้ก็ขอสองพัน สามต้นนี้นะ ขอสองพันค่าส่งก็ขอร้อยเดียวห้าสิบเจ็ดเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองหกสิบสามลูกไม้ดอกตัวนี้ แล้วก็มีสี่สีในต้นเดียวอันนี้สี่สีในต้นเดียวเนี่ยหกสิบเอ็ด หกสิบสามห้าสิบเจ็ดสามต้นนี้ก็ขอสองพัน ค่าส่งก็ร้อยหนึ่งใครรับทั้งสองชุดนี้ก็ ส่งฟรี อันนี้ลูกไม้ดอกชั้นเดียวต้นที่ห้าสิบเอ็ดสวยไหม นะครับอันนี้ แล้วก็ไฉลาย ไฉลายแล้วก็อันนี้มีสี่สีในต้นเดียวหกสิบแปด เนี่ยสามต้นนี้ก็ขอสองพันค่าส่งก็ขอร้อยเดียว นะครับต้นเดียวแปดร้อยค่าส่งหนึ่งร้อยครับ แล้วมาเวิ้งนี้ โอ้โห นี่เวิ้งนี้ นี่ดูแดงพญาเพิ่มทรัพย์ต้นนี้ดิใหญ่มาก ดูต้นนู้นดิ ใหญ่มากใหญ่เวอร์ เห็นป่ะ บางโตไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงหรือว่าปุ๋ยฉีดพ่นทางใบเนี่ย แมลงพมรผึ้งอะไรเต็มไปหมดเลยพอมันดอกมันจะบานมันจะมากิน นี่แดงพญาเพิ่มทรัพย์สวยมาก สวยจัด นี่ดอกมันจะมานะครับชมพูทรัพย์เจริญมีอยู่ต้นเดียวแหละมีอยู่ต้นเดียวนะครับชมพูทรัพย์เจริญหมดละ โขดดำๆด้วย เนี่ยต้นพันห้าอ่ะใครจะเอาเวิร์กเนี้ยสี่ต้นเนี้ย เออ สี่ต้นเนี้ย โอ้แต่มันใหญ่เนาะ ใหญ่มาก อืม เวิ้งตรงนี้สี่ต้นนี้ เอ่อเอาเท่าไหร่ดีล่ะ โอ้มันใหญ่จัดอะมันใหญ่จนแบบ ต้นละพันห้าสี่ต้นนี้ขอขอสี่พันแล้วกัน ขอสามพันห้าก็ได้มาสี่ต้นนี้ขอสามพันห้าค่าส่งให้บางโตสองร้อยนะ ตรงเวิ้งกระถางหกสิบเซนมันใหญ่อะมันใหญ่อะบางโตถึงแบบ โอ้โหมันมันต้องเลี้ยงมันเลี้ยงนานไงแล้วก็อย่างมันตัดทดสองมีดแล้วก็มันใหญ่มากเนี่ย สี่ต้นเนี้ยใครจะเอาสี่ต้นเนี้ยขอสามพันห้าเนี่ยอยู่ตรงกระถางหกสิบเซนนะ ขอสามพันห้าค่าส่งให้บางโตสองร้อยเด้อ นะครับแล้วใครจะเอาเวิ้งนู้นแปดต้นนะขอหกพัน นะครับแปดต้นเนี้ยขอหกพันขายถูกๆเนี่ย แปดต้นเนี้ยขอหกพัน ค่าส่งก็ขอสองร้อยเด้อเนี่ย ขายได้ขายถูกก็ขายไปนะครับ ใครชอบก็ทักมามันใหญ่จริงอ่ะมันไม่ใช่ใหญ่เล่น แล้วก็อันเนี้ย นะครับใครจะเอาราคาพิเศษทักมาบอกบางโตนะบางโตขายอยู่ราคานี้นะหมื่นห้า นะครับ ใครแบบว่าโอ้ยให้ราคาพิเศษฉันเถอะฉันอยากได้เนี่ยก็ก็ที่บางโตบอกไว้คลิปเมื่อวานนะเนาะ นะครับใครจะเอาก็ไปบอกบ่อยไม่ได้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนะครับบางโตมันมันไม่ได้ว่า มันไม่ได้ว่ามันไม่ได้ว่าขายยังไงก็ได้มันขายยังไงก็ได้ก็ได้อยู่แต่มันจะโดนตำหนิโดนอะไรเยอะรำคาญ นะครับไม่อยากไม่อยากมีปัญหากับใครทั้งนั้นอ่ะก็เอาตามนี้แหละใครอยากได้ราคาพิเศษทักมานอกรอบแล้วกัน นะครับก็ราคาที่บอกกันไว้เมื่อวานอ่ะนะครับง่ายๆสบายๆนะครับใครต้องการก็ทักมาบอกบางโตแล้วกัน นะครับ แล้วก็ นี่เจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองนี่ต้นใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยสามต้นนี้ก็ขอสองพันเนี่ยระฆังทอง อันนี้สามสีในต้นเดียวแล้วก็เจ็ดสองนี่สี่สีในต้นเดียวนี่สามต้นนี้ขอสองพันแถมต้นนี้ไปต้นนึง นะครับ ก็ชอบอะไรก็ทักทายมาแล้วกันนะครับ แล้วก็มีเนี่ยราชินีเพาะเม็ดอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ไม้ตอลีลาเล่นรากอันนี้เป็นทรงตกกระถางอยู่ต้นหนึ่ง อันนี้เป็นทรงไม้ไม่ได้ตัดทดเลยทรงตกกระถางแล้วก็เป็นนอนอย่างนี้ สามต้นนี้ขอห้าร้อย สามต้นนี้ขอห้าร้อย นะครับค่าส่งก็แปดสิบบาทแล้วก็มีตอลีลาเล่นรากตรงนู้นดูคลิปเมื่อวานเอาแล้วกันเนาะ แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ย้ายเลยเนี่ยนะครับเนี่ย มีไม้เพาะเม็ดสองต้นแล้วก็ไม้อันนี้ไอ้ตอยักษ์ญี่ปุ่นแล้วก็เนี่ยสี่ต้นเนี่ยขอพันหนึ่ง ตามนั้นเลยนะครับก็เห็นกันแล้วไม้ปี๊บสวย ไม้ปี๊บสวยเลยไม้ปี๊บนี่ไม่ธรรมดาไม้ปี๊บนี่อลังการมากแล้วก็ไม้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วเนี่ย เนี่ยสี่ต้นนี้ขอพันบาท ต้นเดียวสามร้อยค่าส่งแปดสิบนะสี่ต้นนี้ขอพันบาท ค่าส่งหนึ่งร้อยหรือใครจะซื้อเป็นไม้เหมานี่ มีสิบเอ็ดต้นนี้นะครับมีสิบเอ็ดต้นนี้นู่นอีกนี่ นี่ นี่ก็ให้สี่ต้นอ้าว ใครเอาลงไปไหนต้นหนึ่งวะ อันนี้เอาแดงตัวนี้ไปเมื่อคืนถือลงมาแล้ว มีคนเอาลงมา ครับอ่ะนี่สี่ต้นนี้ สี่ต้นนี้ก็ขอพันบาทค่าส่งหนึ่งร้อย ใครจะซื้อเป็นไม้เหมาให้สิบเอ็ดต้นนะสิบเอ็ดต้นสองพันห้า สิบเอ็ดต้นสองพันห้าส่งฟรีนะครับสี่ต้นนี้พันบาทค่าส่งหนึ่งร้อยใครจะเอาทักมานี่สวยๆเลยอันนี้ชุดที่สองนี่ชุดที่สอง สี่ต้นนี้ขอพันบาทค่าส่งก็ร้อยหนึ่งนี่ชุดที่หนึ่ง นะครับสี่ต้นนี้ขอพันบาทค่าส่งร้อยหนึ่งแล้วใครจะเอาเป็นไม้เหมาก็ให้สิบเอ็ดต้นเนี่ย ใครจะเอาชุดหนึ่งกับชุดสองแล้วก็ให้รวมเป็นสิบเอ็ดต้นก็ได้นะเดี๋ยวบางโตก็คัดให้สิบเอ็ดต้น ก็ขอสองพันส่งฟรีนะครับใครชอบก็ทักมา สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับอย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับอย่าเนรคุณกับผู้ที่มีบุญคุณต่อเรานะครับ ตัวเรารู้ดีว่าใครที่มีบุญคุณต่อเราใครที่คอยช่วยเหลือเราให้เราในวันที่เรายากลำบากนะครับ ผ่านพ้นอุปสรรคขวากหนามแล้วก็อย่าลืมตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ